เอาติดหน้าผากเลยหน้าผากอยู่ตรงไหน ติดหน้าผากเลยคุณหมออ๋อ ถูบ้านพร้อมกันเมื่อกี้เคยเห็นว่านั่น นั่นเขาทำเหมือนกัน เอ้า เขาทำเหมือนกันนั่น เห็นไหม เห็นไหม เขาเป็นแฝด แฝดค่ะฟ้าเดียวกันพี่น้อง ถ้าเขานอนเขาก็นอนพร้อมกัน ส่วนมากนะจะนอนพร้อมกัน ฮะจะตรวจไหนกัน โอ้โหโอ้โห โอ้โหปวดตาเหรอคะ <laughs> ปวดตามาคุณหมอช่วยหน่อย โอ้โอ้โอ้มองไม่เห็นโอ้ยโอ้กลับมากลับมา <laughs> ดูนี่พลอยทำนี่พลอยกลับมาสิ ไหนไหน ไหน ไหนมองเห็นไหม มองเห็นไหมพี่พลอยกลับมาดิ ไหนอะไรลูกอะไร ดูอ๋อคนนี้เหรอคะโอ้คนนี้จะมาทำให้ยายดู จ้าจ้าจ้า โอ้ตาตาเหรอลูกอ๋อตาอย่างนี้เหรอคะอ่าหนูหนูมองไม่เห็นใช่ไหมลูกอ๋อมองไม่เห็นอ่ะจับด้วยอ่ะไปไปอุ้ย ไหนไหนพี่พลอยมายัง โอ้ อะไรนะลูก หนูไปเอาอะไรมา อ๋อเอาเชือกโอ้ เชือกสวยเหรอลูกใครเอาให้อ่ะ มีดอกไม้ด้วยดูข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าดูข้างหน้า เฮ้ยไหน เอ๊ อ่าจับตรงนี้แหละอ่าจับตรงนี้อ้าวเนี่ยจับตรงนี้แค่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 นี้จับทางนี้อ่าโอเค อ่าจับตรงป้ายนะโอเค ยังไงมีดอกไม้ด้วย หนูไปเอามาจากไหนอ่ะ เอาจากในตู้เหรอ เอา โอ้คนนั้นถูบ้าน ใส่ได้ไหม ใส่ได้ใส่ได้ปะ ใส่แล้วใส่ได้ไหมดูสิ ถ้าใส่ได้ก็ใส่เลยนะ แขนอยู่ไหนแขน ใส่ให้ได้นะ โอ้ยโอ้ โอ้ยสบายอ๋อ ไปดูดูเจ๊พลอยเจ๊พลอยเจ๊พลอยมาให้ตรวจหน่อย เจ๊พลอยเดินมาโอ้ยแต่พี่พลอยมองไม่เห็นโอ้ยพี่พลอยทำมองมองไม่เห็นโอ้ยอย่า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 โอ้ยอย่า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  ใส่เสื้ออ๋อ อ๋อเริ่มแล้ว เออ ใจแล้ว ไปแล้ว มาแล้ว วิ่งฟ้าแลบเลย โอ้ย ไหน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  ไหน อืม อืมคันเขียว